สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Trick about Time วันนี้นะคะเราก็จะมาให้ความรู้หรือทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับนาฬิกานะคะ ก็คือมีหลายๆคนเนี่ยสงสัยมาว่านาฬิกาที่มี sub dial หรือหน้าปัดย่อยนะคะ หรือว่าด้านข้างเนี่ยมีปุ่ม3ปุ่มเนี่ยเป็นนาฬิกาจับเวลาหมดเลยไหมเป็น chronograph หมดเลยไหมเดี๋ยววันนี้เรามาทำความเข้าใจกันค่ะ
ฟังก์ชันที่ 1 ฟังก์ชัน Dual Time
อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน Dual Time นะคะ ฟังก์ชัน Dual Time เขาก็จะมี Sub Dial ที่ 3 นาฬิกานี่ก็คือจะเป็นตัวบอก 24 ชั่วโมงนะคะ ก็คือบอกเวลากลางวันกลางคืนนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น Sub Dial ที่ 9 นาฬิกา ตัวนี้จะเป็นบอก Time Zone ที่ 2 นะคะ ก็คือเวลาต่างประเทศเผื่อเราจะดูเวลาอีกประเทศหนึ่งนะคะ ส่วนด้านล่างนี่ก็เป็น Sub Dial ที่ 6 นาฬิกานะคะ ก็คือจะเป็นตัวบอกนาทีของ Time Zone ที่ 2 ค่ะ ส่วนปุ่มด้านข้างตรงนี้นะคะ ปุ่มด้านบนเนี่ยจะเอาไว้ปรับเวลาของ Time Zone ที่ 2 แบบถอยหลัง ส่วนปุ่มด้านล่างก็จะปรับ Time Zone ที่ 2 แบบเดินหน้านะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะตั้งเนี่ยเราจะดึงเม็ดมะยมออกมาให้สุดนะคะ ก็คือไม่ให้เข็มมันเดินก่อนนี้ ทีนี้เราก็หมุนเข็มให้ตั้งเวลาเป็น 10 โมงเช้าของไทยก็คือดูรอบกรอบนอกนี้นะคะ แล้วก็หมุนไป ทีนี้เราสังเกตเห็นไหมพอเราหมุนเนี่ย เข็มบอก 24 ชั่วโมงตรงนี้มันจะหมุนตามนะคะ ก็คือจะบอกเวลากลางวันกลางคืนนะ เห็นไหมว่าเข็มตรงนี้มันก็จะหมุนตามเป็นเลข 10 เหมือนกัน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปตั้งหน้าปัดย่อยของ time zone ที่ 2 ก็คือ sub dial ที่ 9 นาฬิกาตรงนี้นะคะ ก็คือเราตั้งเป็นเวลาของประเทศญี่ปุ่นนะ ก็คือห่าง 2 ชั่วโมงมันก็คือจะเที่ยงตรงนะคะ ทีนี้ให้เราใช้ด้านปุ่มข้างของตัวเรือนตรงนี้นะคะ กดทีละ step หรือกดไปเรื่อยๆก็ได้จนให้ time zone ที่ 2 เข็มเนี่ยมันชี้ไปที่เลข 12 นะ อ่ะเราก็กดค้างไป ทีนี้เข็มนาทีข้างล่างมันจะหมุนนะคะ แต่ให้เราดูที่เข็มตรง time zone ที่ 2 นะ ให้มันเป็นเลข 12 นะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตั้ง time zone ที่ 2 เรียบร้อยแล้ว
ฟังก์ชันที่ 2 ฟังก์ชันโครโนกราฟ
อย่างแรกเรามาดูที่ปุ่มด้านข้างกันก่อนนะคะ ปุ่มด้านบนเนี่ยจะเป็นปุ่ม start stop นะคะ ก็คือเป็นปุ่มกดเริ่มจับเวลาแล้วก็หยุดจับเวลา ส่วนปุ่มด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่ม reset กด 1 ครั้ง reset นะคะ ก็คือเข็มเนี่ยมันจะหมุนกลับมาที่เดิม ต่อไปจะเป็นกรอบนอกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น tachymeter นะคะ ใช้วัดความเร็วว่าแบบกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น sub dial ที่ 9 นาฬิกาตรงนี้จะเป็นเข็มจับนาทีนะคะ ส่วน sub dial ที่ 6 นาฬิกาตรงนี้ก็จะเป็นเข็มจับวินาทีค่ะ ถ้าเราจะเริ่มจับเวลาให้เรากดที่ปุ่มบน 1 ครั้งนะคะ ทีนี้เข็มวิตรง sub dial ที่ 6 นาฬิกาก็จะหมุนนะคะ แบบนี้ ทีนี้ให้เราสังเกตนะคะ ถ้าเข็มวิหมุนมาถึง 60 วินาทีนะคะ เข็มนาทีตรงนี้ก็จะขยับ 1 ช่องก็คือ 1 นาทีนะคะ ทีนี้พอครบ1นาทีแล้วถ้าเราจะกดหยุดนะคะ ก็ให้เรากดที่ปุ่มบนอีกครั้งหนึ่งเข็มวินาทีตรงนี้ก็จะหยุดนะคะ ถ้าเราจะกด reset ให้มันกลับเข็มกลับมาเหมือนเดิมเพื่อที่จะเริ่มจับเวลาใหม่ให้เรากดที่ปุ่มล่าง1ครั้งนะคะ แล้วเข็มทั้งหมดเนี่ยก็จะกลับมาที่ตำแหน่งเดิมค่ะ แล้วก็กดตรงนี้1ครั้งนะคะ ปุ่มด้านบน ค่ะ ตอนนี้ก็วิ่งได้ครบ1กิโลเมตรแล้วนะคะ รถคันนี้ก็ใช้เวลาไป30วินาทีนะคะ ทีนี้เราก็มาดูตรงเข็มวิตรงนี้นะคะ ว่า30วินาทีเนี่ยชี้ไปตรงเลขอะไรนะคะ ก็คือชี้ที่เลข120ก็คือรถคันนี้เนี่ยใช้ความเร็วไป120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
ฟังก์ชันที่ 3 ฟังก์ชัน Day Date
ให้เราสังเกตที่ sub dial ที่3นาฬิกาตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะบอกวันนะคะ ให้เราดูที่ตัวย่อนะคะ Sunday Monday Tuesday ตรงนี้นะคะ ส่วน sub dial ที่6นาฬิกาตรงนี้นะคะ ก็คือจะบอกวันที่ให้เราสังเกตที่ตัวเลขแบบนี้นะคะ แล้วแต่ดีไซน์นะ ถ้าเราจะตั้งวันและวันที่นะคะ ให้เราดึงเม็ดมะยมด้านข้างออกก่อนนะคะ ดึงสุดแบบนี้นะ ให้เข็มมันหยุดแบบนี้ ทีนี้เราจะมาตั้งวันให้เรากดที่ปุ่มบนนะคะ กดไปเรื่อยๆ สมมุติเราตั้งวัน วันจันทร์ แล้วก็กดมาอย่างนี้นะคะ ต่อไปจะตั้งวันที่ให้กดที่ปุ่มล่างเรื่อยๆนะคะ ว่าจะตั้งวันที่เท่าไหร่นะคะ สมมติจะเป็นวันที่9เราก็กดเรื่อยๆแบบนี้ พอเราตั้งเสร็จแล้วเราก็ กดที่เม็ดมะยมลงไปได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังสั้นๆง่ายๆนะคะ ว่าฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันเนี่ยคือยังไงนะคะ ฟังก์ชันแรกเนี่ยที่เป็น Dual Time เนี่ยก็คือจะบอกเวลา2 time zone นะคะ ก็คือ หน้าปัดหลักเนี่ยก็คือจะบอก time zone หลักนะคะ ส่วน Sub Dial เนี่ยก็คือจะบอก time zone ที่2ค่ะ ส่วนฟังก์ชัน Chronograph นะคะ คือจะเป็นระบบจับเวลานะคะ คือสามารถจับเวลาได้และในบางรุ่นนะคะ ก็จะสามารถวัดความเร็วได้ด้วยค่ะ ส่วนฟังก์ชันสุดท้ายก็คือฟังก์ชัน Day Date นะคะ ก็คือจะเป็นฟังก์ชันบอกวันและวันที่ค่ะ ก็คือจะบอกแค่วันกับวันที่นะคะ ส่วนที่มี Sub Dial ขึ้นมาเนี่ยก็คือเป็นแค่ดีไซน์ให้มันเท่ขึ้นหรือว่ามีอรรถรสขึ้นค่ะสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Trick About Time ไว้ด้วยนะคะ หรือใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ